มาชิมเลยครับกับแกล้มวันนี้ อืม โอ้ย ทรายนะครับพี่น้อง นี่ นี่ให้แม่ค้าทำให้วันนี้จะพาไปทอด ทอดขมิ้น ทอดสมุนไพรกัน
นี่ค่ะได้ชุดหนึ่งอีกแล้
นี่ได้กับแกล้มครับวันนี้นี่อาหารกับแกล้ม
ว ไม่ไม่ไม่
นี่ครับปลาทรายกับปลาทราย อันนี้
อ่างย้อนออกไปไหนก็
เพื่อนนี่ดู ปลาทรายนะครับ อะไรไหมคะ อ่านี่ร้อยสี่สิบบาทครับเมื่อนี้ได้แล้วกับแก้ม อ่าดังตอนก่อนครับ ขอบคุณครับ กับแกล้มครับตำเครื่องอ่าเฮียต๋อง Channel มาตำเครื่องวันนี้ จะไปตำกับแกล้ม ปลาทรายทอดขมิ้น อ่าล้างให้สะอาดเดี๋ยวปลาไปคลุกกับ เครื่อง นี่ครับปลาทรายทอดขมิ้น คลุกเคล้าเข้ากัน ครับวันนี้เมนูกับแกล้ม ปลาทรายทอดขมิ้น อ่าเปิดแก๊สครับเพื่อนๆปั๊บ ไฟขนาดกลาง ร้อนใส่น้ำมันลงไป อ่าน้ำมันได้ที่แล้วครับนี่ ปลาทราย ทอดขมิ้นนะใส่เลยครับ ลงไปในกระทะได้เลยร้อนๆโอ้เหลืองดีครับเพื่อนๆดู สีขมิ้น ตะไคร้อ่าเกลือ นี่ครับเพื่อนๆกับแกล้มได้แล้ววันนี้ ปลาทรายทอดขมิ้น นี่ สูตรบ้านๆครับอ่ากินง่ายนะครับเพื่อนๆมาวันนี้เยี่ยมครัวเฮียต๋อง จัดปลาทรายไปก่อนครับหนึ่งกิโลง่ายๆกับแกล้มวันนี้ <laughs> อ่าครับ นี่ครับ กินก่อนนะครับยามยังไม่กินจะบอกว่าเยี่ยมแล้วโอ้โห อ่า
อร่อยจังเลย อื
เออ
ม เยี่ยม
เยี่ยมใช่ไหมเค็มไหม
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วโอเค ว่าไงครับ
สุดยอดค่ะ
เออใครทำใครทำใครทำเอ่ย
พ่อหนู
อ่าพ่อชื่ออะไรช่องอะไร
พ่อชื่อ ต๋อง Channel
โอ้ยเหลืองของปลาทราย นี่กับแกล้มนะครับไม่ใช่กับข้าว เขาบอก มาชิมเลยครับกับแกล้มอันนี้ อืม <laughs> อย่างเงี้ยโอ้ยกรอบดีครับอร่อยด้วย อย่าบังเลยลูกอย่าบังอืม
ให้หนูมั่งสิ
กับแกล้มนะครับวันนี้ อร่อย ถึงเครื่อง มาเลยเพื่อนๆเชิญกิน ปลาทรายทอดขมิ้น เฮียต๋อง Channel นำเสนอ